วัดยานนาวาจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2563 ตามที่มหาเถรสมาคมมีมติในคราวประชุมครั้งที่ 22 ประจำปี 2563 ให้วัดทั้งในไทยและต่างประเทศจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2563 ในเวลา 18 นาฬิกาทั้งนี้เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์วัดยานนาวาโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาได้นำคณะพระเถระคณะสงฆ์ของวัดยานนาวาสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเนื่องในโอกาสมงคลทางวัดได้จัดให้มีพิธีมอบปัจจัยถวายเป็นส่วนหนึ่งของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยตามมติมหาเถรสมาคมที่ให้วัดจัดทอดผ้าป่าทุกวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีในการสนับสนุนทุนเล่าเรียนสำหรับพระสงฆ์ทั้งนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาได้กล่าวสัมโมทนียกถาแก่ผู้ร่วมงานท่ามกลางการร่วมงานของพุทธศาสนิกชนอย่างพร้อมเพรียงณ อาคารมหาเจษฎาบดินทร์วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร
วันนี้เป็นวัน คล้ายวันที่ สมเด็จพระบพิตรพระสมภารเจ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต คณะสงฆ์ <coughs> โดยมหาเถรสมาคมได้มีนโยบาย ประกาศให้ วัดและพระสงฆ์ ทั่วสังฆมณฑลทั้ง ใน ประเทศไทยและ นานาประเทศทั่วโลก ได้ร่วมกัน จัดพิธีบำเพ็ญกุศล และมีการ <coughs> สวดพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระกุศล ทั้งในส่วนทานส่วนศีล และในส่วนของการเจริญจิต ภาวนา ซึ่งคณะสงฆ์และญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนชาว วัดยานนาวาก็ได้ ร่วมกันประกอบพิธี